ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรกันไหมครับ ตรงอยู่ตรงนั้นเลยฮะ นั่นฮะ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย Mangpor Shop นะฮะ บริการเติมเกม ไลน์เรนเจอร์ ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำร้าน Mangpor เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกนะครับ อีกมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามร้าน Mangpor ได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ไลน์ Rangers กันนะครับ อยู่กันในช่อง NuengGTC ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ล่า stage วิ่งกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับจากเวลาเนี่ยเหลือประมาณนะฮะ ยี่สิบแปด นาทีนะครับ เออ stage วิ่งก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูอันดับกันว่าตอนนี้ผมอันดับที่เท่าไหร่ ก็ในรอบนี้นะครับเกียร์วิ่งนะครับผมวิ่งให้กับ สอง ไอ ดี นะครับ จะเป็น ไอ ดี ผมแล้วก็ ไอ ดี น้องสไปซ์นะ ซึ่งตอนนี้นะครับอันดับเนี่ยผมตกมาที่ ห้าสิบละ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องวิ่งนี่เลยนะครับ ด้วยความที่รอบนี้นะครับ stage วิ่งเนาะเป็นธาตุไฟนะครับ Ranger ธาตุที่ชนะธาตุไฟก็จะเป็นธาตุน้ำ ใน stage วิ่งเนี่ยผมก็จะนี่ครับเรียงลำดับนะครับธาตุน้ำเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเน้นเป็นสายไหวพริบสายว่องไว สายพลังก็ประมาณ สองสาม ตัว เอามาไว้วิ่งชนเนาะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่สำคัญกว่าธาตุก็คือ buff วิ่งนะครับ ผมมีทั้งหมด เก้า ตัว ยิ่งมีเยอะยิ่งคะแนนเยอะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิ่งต่อรอบเนี่ยผมได้คะแนนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเปิดเกียร์ให้ดูว่าผมใส่เกียร์แต่ละตัวเป็นยังไง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนเนี่ยที่อยากจะวิ่งนะครับในโอกาสหน้าๆในอนาคตจะได้รู้เนาะว่าเฮ้ยผมใส่เกียร์แบบไหน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิ่งประมาณไหนนะครับ เออ นี่ครับ กดวิ่งมา นี่เลย ปึ๊บ อ่า ป้อมแรกเนี่ยจะตีค่อนข้างที่จะ ก็ไม่ ไม่ถือว่าแรง ไม่ถือว่าเบานะครับ ก็คือตีประมาณหนึ่งนะ แต่ผมก็ต้องวิ่งนะ เพราะว่าใจจริงก็อยากได้เกียร์วิ่ง top ห้าสิบ นะครับ เออ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าในการวิ่งครั้งเนี้ยผมวิ่งทั้งหมด สอง ไอ ดี เดี๋ยวผมจะเปิด ไอ ดี น้องสไปซ์ให้ดูนะฮะว่า ไอ ดี น้องสไปซ์เนี่ยวิ่งไปถึงไหนแล้ว มีโอกาสได้เกียร์ top ห้าสิบ ไหม ไอ ดี น้องสไปซ์ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวมาวิ่ง ไอ ดี หลักให้ดูก่อนว่าผมวิ่งรอบหนึ่งได้เท่าไหร่ นี่เลยนะครับ ก็ป้อมนี้จะพอระเบิดเสร็จนะครับ ก็จะ stun นานนิดนึงนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่ารอบไหนที่เราวิ่งเนี่ย พยายามบอกหัวหน้ากิลนะฮะ เออ หรือว่ารองกิลเนี่ย ให้ซื้อนะครับที่เป็น buff วิ่งที่มันจะเพิ่มระยะเวลาวิ่งให้เราอีก สิบ วิ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูเนาะ มันจะเป็นกระป๋อง อ่า มันจะมาทุก stage วิ่ง ทุกต้นเดือนของ stage วิ่งอยู่แล้ว พยายามให้หัวกิลหรือรองกิลเนี่ยที่มีเหรียญพอซื้อไว้ให้หน่อย เพราะว่าการวิ่งตรงนั้นเนี่ย มันบวกอีกสิบวิทุกรอบอะมันทำให้เราได้คะแนนดีขึ้นนะครับตอนนี้ผมประมาณเจ็ดร้อยกว่าเมตรละนะครับอ่า ปึ๊บ นี่ครับป้อมนี้นะฮะตีแล้วจะหยุดนิ่งนานมากผมบอกเลยว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้ซื้อในส่วนของกระป๋อง กระป๋องเพิ่มสิบวิอ่ะอาจจะไปไกลกว่านี้ยากนิดหนึ่งถ้าตัวไม่เก่งเนาะอ่ะก็จะเห็นนะครับผมวิ่งมาได้ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรแล้วก็จบตรงนี้นะครับคะแนนที่ผมทำได้ต่อรอบนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่น นะเออซึ่งตอนนี้ผมโดนแซงไปแล้วนี่ผมมาติดอันดับ top ห้าสิบละ นี่เลย ก็เดี๋ยวผมก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ติดนะ อ่ะ อันดับของตัวเองนะครับนี่เลย ถ้าผมอยากจะวิ่งติดขึ้นไปผมก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆแน่นอนซึ่งผมวิ่งอยู่แล้วผมอยากจะลุ้นไงโค้งสุดท้ายผมขอลุ้น top ห้าสิบละกันนะไม่รู้ว่าจะได้อันดับอะไรวิ่งไปก่อนกับขนนกที่เหลือประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับซึ่งมันเหลืออีกเดี๋ยวผมไปเอาอีกนิดนึงละกันนะฮะเพราะว่า ทุกทุกวันนะฮะเราสามารถมารีตรงนี้ได้อ่าตรงนี้ก็เล่นได้ขนนกประมาณ สองถึงสามร้อย เหมือนกันนะเออพยายามมากดไปด้วยนะครับนี่เลย นะ นี่ครับมาเก็บขนนกตรงนี้นะครับปึ๊บนี่เลยเก็บทุกวันทุกวันด้วยความที่ช่วงนี้รีบเนาะก็เหมากระดานไปเลยต้องการขนก็เหมากระดานไปเลยนะครับ นะครับเหมาไปเลยนะฮะอ่ะก่อนที่ผมจะวิ่งทิ้งไว้ยี่สิบกว่านาทีที่เหลือเนี่ยผมจะเปิดเกียร์แบบเร็วๆให้ดูเลยละกันนะฮะว่าผมใช้เกียร์อะไรบ้างนะฮะใครที่เห็นเออตัวไหนมีก็ลองไว้อนาคต แนวทางไปใช้เกียร์กัน นะครับผมจะเปิดแบบเร็วๆเลยเดี๋ยวผมจะไป ไอ ดี น้องสไปร์ละนะครับ เออ นี่นะทั้งหมดยี่สิบตัวการใช้เกียร์ของผมนะฮะในการวิ่ง อ่ะ อ่ะโอเคเนาะไปเดี๋ยวผมจะวิ่งทิ้งไว้ละมาลุ้น top ห้าสิบกันมานะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน ไอ ดี ของน้องสไปร์นะฮะคืออย่าง ไอ ดี ผมเนี่ยนะครับต้องพูดไว้ก่อนนะผมมีขนนกประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เกือบ สองแสน ส่วนน้องสไปร์เนี่ยมีขนนก สามแสนแปด ถึง สามแสนเก้า เกือบ สี่แสน ซึ่งแน่นอนนะว่าขนนกผมกับน้องสไปร์เนี่ยจะห่างกันเท่าหนึ่งนะเออแต่คะแนนที่ผมมาได้ขนาดเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าผมวิ่งได้ค่อนข้างต่อรอบที่มันเยอะนะเดี๋ยวเรามาวิ่ง ไอ ดี น้องสไปร์กันสักหนึ่งรอบนะครับว่า ไอ ดี น้องสไปร์เนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยวิ่งเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเออมีตัว buff ทั้งหมด อ่ะน้องสไปร์นะครับค่อนข้างที่จะอยู่ตัวแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน ติดอันดับสี่ซึ่ง มีโอกาสที่จะโดนแซงเนี่ยถือว่ายากอยู่นะครับแต่ก็ต้องดูเรื่อยๆเนาะเพราะว่าคะแนนตอนนี้มันก็เบียดเบียดเข้ามาแหละแต่จะเห็นนะครับว่าตอนนี้คืออยู่อันดับสี่ละแล้วผมจากที่ผมดูนะก็น่าจะไม่มีคนขึ้นมาแล้วปะอันนี้ก็ห่างกันสามล้านละแต่เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูรอบหนึ่งละกันนะฮะซึ่งน้องสไปร์นี่เสียเวลาได้เนาะเดี๋ยวเปิดเกียร์ให้ดูนะครับว่าใช้เกียร์อะไรบ้างนะและตัว buff วิ่งของน้องสไปร์เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวเท่านั้นนะฮะเลยทำให้ อ่ะ ต่อรอบเนี่ยผมทำคะแนนได้เยอะมากขึ้นก็เลยมีโอกาสแบบใช้ขนนกน้อยมากกว่าก็เลยมีโอกาสแบบ มาเล่น top ห้าสิบได้เหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูเกียร์ของน้องสไปร์เกียร์วิ่งกันว่าเกียร์เป็นยังไงนะครับ อ่านี่เลย ปึ๊บอ่า ก็จะเป็นเกียร์วิ่งสองจุดนะครับก็จะเน้นและที่เหลือก็ใส่ เกียร์โจมตีนะครับนี่เลย อ่ะตัว buff วิ่งนะฮะก็ใส่ประมาณนี้ ปึ๊บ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 อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปวิ่งกันสักโอ้โหกดไม่ทันเดี๋ยวเริ่มใหม่เอากดคูณสิบละกัน อ่ะเดี๋ยววิ่งให้ดูนะคูณสิบเหมือนกันนะครับ ต่อรอบของ ไอ ดี น้องสไปร์ได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับคือเบื้องต้นนะครับ stage วิ่งเนี่ยเตรียมตัวยังไงนะฮะเบื้องต้นเลยสิ่งที่ต้องเตรียมเลยคือขนนกนะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสายเติมนะถ้าคนเป็นสายเติมเนี่ยสิ่งที่สายเติมต้องเตรียมคือตัว buff เยอะๆและเอาบี้อัดขนนกเอานะแต่ถ้าเป็น สายนะครับสายฟรีเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมอันดับแรกเลยคือขนนกนะครับต้องมีขนนกใน ไอ ดี แบบเยอะหน่อยนะครับ สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่าการที่เรามีขนนกเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยได้เกียร์ที่เราต้องการเนาะผมแนะนำว่าประมาณ สามแสน ขึ้นนะครับสำหรับคนที่แบบสำหรับนะฮะคนที่อยากจะวิ่งเกียร์เนี่ยหนึ่งชิ้นให้มันชัวร์ๆเนี่ย สามแสน ขนขึ้นไปนะแล้วก็ไปหารอบด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะอันดับแรกเนาะคือขนนก สายฟรีเนาะอ่าหรือว่าแบบสายเติมแหละเติมน้อยนะครับเป็นสายวิ่งเนี่ยไม่ใช้บี้อัดขนน่ะ เตรียมขนนกนะครับ สามแสน นะ แนะนำประมาณนั้นนะครับแล้วก็สิ่งต่อมานะครับที่อยากให้เตรียมก็คือตัว buff ตัว buff วิ่งนะซึ่งตัว buff วิ่งเนี่ย แนะนำสำหรับคนที่อยากประหยัดมาวิ่งรอบ collabo เนาะคือเข้าใจแหละว่ารอบข้างอ่ะ เขาก็มีโอกาสได้ collabo เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่า collabo อ่ะมันมันออกค่อนข้างง่ายแล้วเราไปหารอบ collabo ที่คนเนี่ยแข่งกันน้อยคะแนนไม่เยอะผมว่าแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ น้องสไปวิ่งได้ประมาณหกเจ็ดอ่าหกเก้าเจ็ดหกนะครับ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ต่อรอบนะฮะแต่ถ้าไประยะเดียวกับผมเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ก็จะเห็นนะครับว่าอย่างของผมกับน้องสไปเนี่ยคือวิ่งห่างกันมากเลยเขาอันนี้คือได้อ่าป้อมหกเจ็ดเก้าเนี่ยได้แสนหนึ่งถ้าไปป้อมผมเนี่ยน่าจะประมาณแสนสามซึ่งแน่นอนว่าห่างกันเกือบ สามหมื่น อ่ะเออแล้ว สามหมื่น ตรงเนี้ยลองคิดว่าเราวิ่งเป็นพันๆเกมอ่ะเอา สามหมื่น สามหมื่น ห่างๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะ เออคะแนนมันค่อนข้างที่จะมีความต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเอ้ยการที่เราวิ่งต่อรอบได้คะแนนเยอะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะเออถ้าเราวิ่งต่อรอบได้คะแนนเยอะสิ่งที่จะประหยัดเลยคือประหยัดขนนกมากๆทำให้เราไม่ต้องเสียขนนกในการวิ่งเยอะหรือว่าในรอบไหนเนี่ยขนนกเราประมาณแสนสองแสนเนี่ยถ้าเราวิ่งต่อรอบได้เยอะเนี่ยเราก็มีโอกาสไปเล่น top ร้อย top ห้าสิบได้เหมือนกันเออแต่ ไอ ดี น้องสไปซ์เนี่ยเขาชัวร์เขาชัวร์ตรงที่ขนนกเขาเยอะเขาดองไว้ สามแสน กว่าเนี่ยตอนนี้เขาเหลือเนี่ยตุนอีกแสนกว่าคือต่อให้จะมี top อะไรมาวิ่งแข่งเขาก็วิ่ง แข็งไว้ได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เออการมีขนนกเนี่ยสำคัญสำหรับคนวิ่งเนาะ ขนนกสำคัญ ตัว buff สำคัญ และตัวอ่าอันที่สามก็คือการมองในรอบนั้นว่า คู่แข่งเยอะไหม ถ้าคู่แข่งเยอะไม่เป็นไร เราไปเอารอบหน้าดีกว่า ให้คนที่เขาวิ่งรอบเนี้ยเดือดๆวิ่งกันไปนะ แต่จากที่ผมมาวิ่งรอบเนี้ยทั้ง ไอ ดี น้องสไปซ์และก็ ไอ ดี ผมเนี่ย รอบเนี้ยคือมันเดือดมากเลยนะครับ เออ คือจากที่ผมไปดูสเกลแบบ เก่าๆเนาะ อ่ะย้อนดูเก่าๆเนี่ย เอ้ย คะแนนมันไม่ดีขนาดนี้นะ top ร้อย top ห้าสิบ นะฮะ แต่ก็เข้าใจว่ามันเพิ่งผ่านเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วมันเป็นครบรอบเนาะ เออ มันมีขน อ่า เศษขนนกมา ก็เลยเออทำให้คะแนนเศษขนนกเนี่ยมัน มัน มันบวกขึ้นไปอีกไง เออ ขนนกวิ่งอ่ะ เออ นี่ฮะ ก็จะเห็นนะครับว่านี่เลย เนี่ย อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่า ระยะเดียวกับผมเนี่ย น้องสไปซ์จะได้ไปเท่าไหร่ ก็คือป้อมนี้แหละ เจ็ด เจ็ดเก้าแปด นะครับ อ่า เจ็ดเก้าเก้า เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างของผมเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น อ่ะ แปดร้อย เมตรละ ระยะเขาได้ นี่นะ แปดร้อย เมตร น้องสไปซ์ทำไปได้ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน เห็นไหมครับ คือตัว buff เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ย boost คะแนนเราขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อรอบ
มาครับทุกคนนะ หลังจากช่วงเช้านะครับที่ผมเนี่ย <laughs> เรียกได้ว่าเสี่ยงมากตอนแรกนะครับ อยู่อันดับ ห้าสิบ นะครับ แล้วตอนเช้าๆเนี่ยผมอาจจะพูดเบลอๆต้องขออภัยจริงๆนะ เดี๋ยวจะมาสรุปสั้นๆ จบอีกนิดนึง ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติดอันดับที่ สี่สิบห้า เนาะ อ่า ตามช่วงเช้าเลยก็ตั๋ว สามสิบ ใบนะครับ แล้วก็สิ่งที่รอคอยก็คือไม้แซลลี่ อ่า ไม้ อ่า ไม้เซลฟี่แซลลี่นะครับ เกียร์แสงชิ้นใหม่นะครับ แปด ดาว แล้วก็ตั๋ว สามสิบ อันนี้ ยี่สิบ ตัวเงิน แล้วก็ของรางวัลตามนี้ เดี๋ยวเราไปรับกันที่กล่องจดหมายกันดีกว่านะครับ อ่ะ อันนี้ สี่ ตั๋วกาชาจากรางวัลเคลียร์เศษกิล อ๋อ เศษกิลเหรอ คืออันนี้เหรอ หรืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นอันดับไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ แต่ได้มาอีก สี่ ใบดีครับ แล้วก็ สามสิบ ใบจากเศษวิ่งดี แล้วก็นี่ครับ ไม้แซลลี่ เซลฟี่ รับมาเลย อ่า เรียบร้อยนะครับ เป็นเกียร์อัปเกรดแสงชิ้นแรกใน ไอ ดี ของผมนะครับ เออ เพราะผมเนี่ยอยากได้มากเลย ไม่มีอัพแสงนะฮะ ไม่ใช่เกียร์แสงชิ้นแรก เกียร์แสงชิ้นแรกน่าจะเป็นอันนี้เนาะ อ่า นี่ แต่มันไม่ใช่อัพแสง แต่อันนี้แหละครับทุกคน อัพแสงชิ้นแรกใน ไอ ดี ของผม เออ และเป็นค่าที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ เออ สูงกว่าเกียร์ปกติทั่วไป เรามาอัปเกรดกันเลยดีกว่า วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับ ผมขอล็อกก่อนได้ไหม ปกติผมไม่ค่อยล็อก ล็อกอะไร ปกติผมไม่ค่อยล็อกเกียร์แปดดาวสักเท่าไหร่นะ แต่อันนี้ต้องล็อกเลย เพราะมันเป็นค่าพิเศษนะครับ อ่ะ ขอเห่อของใหม่นิดนึงละกัน เห่อของใหม่นิดนึงนะฮะ อ่า โอเค แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ status จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหก นะครับ อัตราใช้ skill ห้าสิบสี่จุดหก เนาะ ต้าน ห้าสิบสี่ คือมันเพิ่มมานิดนึงนะ แต่ก็ ก็เพิ่มอ่ะ เออ แล้วก็ลดแร่ สามสิบสาม เปอร์ นะฮะ ต่อมานะครับ สิ่งที่ต้องหาก็คือ อัปเกรดธาตุครับผมนะ ผมจะเอา สองร้อยห้าสิบ เลยนะครับ อัปเกรดธาตุ skill พัดต้องเติมไหม ยังไม่ต้องเติมก็ได้นะ เรายังไม่ได้ใช้นะครับ ไว้เดี๋ยวมีตัวใช้ค่อยมาเติมนะครับ เปลืองขนนก แปด ดาว ขนนกฟีนิกซ์เปลืองนะครับ อ่ะ มา แม่นยำธาตุไม่เอาครับ เอาอัปเกรดธาตุ สองร้อยห้าสิบ จะได้ไหมเนี่ย พลังเวทโจมตีเอามาทำไมนะครับ ไม่เอา อัตราใช้ skill มีเยอะแล้ว <laughs> มีแล้วต้อง ห้าสิบ ฝา โอ้โห หลบเอามาทำไมอะ ใช้ skill หลบอีกละ โอเค โอ้โห เฮ้ย ถามจริง โอ้โห นี่มันล็อกชัดๆเลยอะ วิ่งได้เกียร์มายากแล้วยังจะมาหา อัปเกรดธาตุยากอีกเหรอเนี่ย โอ้โห ถามจริงๆ ยังจะมาหาอัปเกรดธาตุยากอีกเหรอ วิ่งมาเหนื่อยขนาดนี้ ถามจริง โอ้โห หืม ใจเย็นๆนะ โอ้โห มันไม่ใช่แล้วทุกคน <laughs> มันไม่ใช่แล้วตอนนี้นะฮะ โอ้โห มันไม่ใช่แล้ว เฮ้ย โอ้โห ถามจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง หยุดก่อน แป๊บนึงฮะ ผมไปที่คัมภีร์ผมก่อน ตอนนี้คัมภีร์ผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ มันแปลกๆนะ คัมภีร์โอเค คัมภีร์เรายังพอมีอยู่นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้โห ในที่สุดทุกคนอัปเกรดธาตุสองร้อยห้าสิบ max มาแล้ว คือตอนแรกอะในใจผมอะคิดว่าโอเคมาก่อนอัปเกรดธาตุไม่ต้องสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวค่อยเอารูบี้รีเอาเนาะเผื่อใครไม่รู้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้ค่าเนี่ยมันรีอยู่เหมือนเดิมนะไออย่างสมมติเนี่ยผมได้อัปเกรดธาตุสองร้อยห้าสิบแล้วผมอยากให้ค่าอัปเกรดธาตุอยู่เนี่ยผมสามารถใส่เนี่ยตรงเนี้ยคำว่า lock option ไว้แล้วก็จะเสียห้าบี้เออแต่มันจะรีแค่ status ตรงนี้ให้เราลุ้นเอาว่าเราจะได้มากได้น้อย max คือสองห้าศูนย์ต่ำสุดน่าจะสองร้อยนะเออใช่ไหมมันมีให้ดูอยู่เนี่ยต่ำสุดคือสองร้อยห้าเนี่ยเรามาเรามาล็อกได้ลุ้นเอาผมคิดว่าอย่างนั้นแต่โอเคมาสองร้อยห้าสิบถือว่าดีหมดไปเยอะมากโอเคเดี๋ยวผมมาใส่ให้เลยนะครับสำหรับตัวละครที่เราจะใส่ให้ก็จะเป็นในส่วนตัวนี้เลยครับโอ้โหอยากใส่มานานแล้วบาวร็อกเก้าดาว max ครับผมเอาไปเลยอัปเกรดธาตุรอมานานแล้วตัวนี้อัพแสงนะฮะโอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะขอนิดนึงก่อนที่จะไป ไอ ดี น้องสไปซ์กันนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับผมใช้ขนนกทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่น กับอีกนิดๆเกือบ สองแสน นะในรอบนี้ผมใช้ขนนกวิ่งเกือบเกือบ สองแสน นะคือเราสามารถคำนวณได้เลยเดี๋ยวผมคำนวณเลยดีกว่านะในรอบนี้ผมวิ่งไปด้วยกันทั้งหมดคือในรอบนี้ผมวิ่งแสนแสนห้าเนี่ยต่ำๆเนี่ยแสนห้าต่อรอบแน่นอนนะแต่บางทีโชคดีแสนหกโชคดีมากไปแสนแปดนะครับมันจะยึดจากตรงนั้นเราสามารถคำนวณได้คร่าวๆนะว่าต่อรอบผมใช้วิ่งไปเท่าไหร่ผมได้คะแนนหนึ่งหกหกนะอ่าหนึ่งหกหกเราเอาหนึ่งหกหกเนี่ยหนึ่งหกเราเราเราเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะหนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับเราเอาคะแนนเนี่ยเผื่อใครอยากคำนวณว่าใช้ขนประมาณไหนเราเอาเนี่ยคะแนนของเราเนี่ยนะครับแล้วก็หารจำนวนเล่นต่อรอบนะฮะว่าเราเล่นไปเท่าไหร่นะครับผมใช้ขนนกประมาณแสนเก้าเนาะอ่าแสนเก้า แสนเก้ามันคือกี่รอบวะเดี๋ยวก่อนนะแสนเก้าอ่ะหารสองร้อยอ่ะเก้าร้อยห้าสิบรอบนะครับแล้วก็หารหนึ่งร้อยหกสิบล้านหารผมอยากให้เลขมันเป๊ะไงเก้าห้าศูนย์นี่ผมวิ่งไปประมาณต่อรอบนะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน อันนี้คือต่อรอบในการวิ่งเก้าร้อยห้าสิบครั้งซึ่งมันประมาณนี้อยู่แล้วทำไมผมถึงให้เก้าร้อยกว่าครั้งเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมวิ่งไปอ่าทำไมมันถึงเป็นแสนหกเนาะเพราะบางครั้งเนี่ยผมวิ่งไปแสนแปดบ้างแสนเจ็ดบ้างแสนห้าบ้างแต่ส่วนใหญ่มันอยู่ราวๆประมาณนี้นะผมใช้ขนนกประมาณนี้วิ่งไปเก้า ร้อยห้าสิบ ครั้งนะ ลองคอมเมนต์บอกนะ ใครวิ่งรอบนี้เนี่ยได้เกียร์อะไรบ้าง เสียขนนกไปเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกไว้ได้ ไอ ดี ผมเสียขนนกไปแสนเก้าอ่าวิ่งต่อรอบเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน เดี๋ยวไป ไอ ดี น้องสไปร์กันบ้าง ไปทุกคน มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ ไอ ดี ของน้องสไปร์นะครับ ในรอบนี้นะครับผมวิ่งเกียร์วิ่งทั้งหมด สอง ไอ ดี มี ไอ ดี ผมกับ ไอ ดี น้องสไปร์ซึ่ง ไอ ดี ผมได้ไปแล้วเนาะ ก็สรุปไปเสียไปแสนเก้านะครับ ต่อรอบก็ประมาณอันนั้นคือเฉลี่ยแสนหกเนาะ คือมันแล้วแต่บางทีก็ไปขึ้น อ่าแสนเก้าต่อรอบ อ่าผมบางบางเกมวิ่งได้แสนแปดบ้าง บางเกมวิ่งได้แสนเจ็ดแสนห้าแสนหกเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป อ่ะ ไอ ดี น้องสไปร์จบอันดับ สี่ นะครับ ก็ได้ตั๋วกาชา สี่สิบ ใบ มากกว่าผม สิบ ใบ อันนี้ก็ได้มากขึ้นกว่า ร้อยหนึ่ง เงินเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนกันเลยก็คือไม้เซลฟี่แซลลี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ติดอันดับ สองถึงสิบ ไอ ดี นี้ก็เป็นเกียร์วิ่งอัปเกรดแสงชิ้นแรกของ ไอ ดี เหมือนกันนะ เพราะว่าน้องสไปร์เนี่ยเขามีแต่อัพมืดเนาะ ไม่มีอัพแสงเหมือนกับผมเลย ก็เรียกได้ว่า สอง ไอ ดี ของผมกับน้องสไปร์เนี่ยเป็นเกียร์อัพแสงชิ้นแรก และเป็นเกียร์วิ่งด้วย อันนี้ก็มืดเนาะ เออ ถือว่าเจ๋งมากครับผมนะ แจ๋วเลย อ้าว อ๋อ มันต้องไปรับในกล่องจดหมายตกใจ <laughs> ว่าหายไปไหนนะฮะ เดี๋ยวตั๋วกาชาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวให้น้องสไปร์ไปรับเองละกัน ผมจะรับแค่เกียร์นะ อ่ะ มา ไม้เซลฟี่รับมาครับผมเรียบร้อยแล้วก็เรามาอัพกันเหมือนเดิมและมาหาอัปเกรดแสงให้ด้วย โอเค max เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวเรามาหาอัปเกรดธาตุให้กับน้องสไปร์กัน เดี๋ยวดูความแตกต่างระหว่าง ไอ ดี ผมกับ ไอ ดี นี้นะ แล้วคือดูดิ สตาร์ทได้มากกว่าผมวะ คอมเมนต์บอกไปได้ผมจำไม่ได้แล้วอะ สตาร์ทอันนี้ได้มากกว่าผมไหม หรือว่าได้น้อย เอ้ย ผมคิดว่ามากกว่าผมอีกนะ สตาร์ทที่แปด อืม เยอะสุดเลยไหม สตาร์ทที่แปดอะ ดูไม่ได้ด้วย เออ สูงสุดมันน่าจะประมาณ สิบ กว่าๆ สิบสี่ ป่ะ เดี๋ยวมาหาอัปเกรดธาตุให้กับน้องสไปร์ ดูความแตกต่างนะ อัปเกรดธาตุของผมเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูความแตกต่างดิ ดูดิ โอ้โห แค่นี้พอละ เดี๋ยวค่อยไปรีหาเอา เดี๋ยวเผื่อมันไม่ออกนะฮะ นี่ครับ มีดจันทราครับ แล้วก็นี่ รอมานานแล้ว เอาดูไม่ได้ขออนุญาตครับ หนึ่งบี้นะน้องสไปร์ รอมานานครับ บาวร็อก โอ้โห เกียร์อย่างสวย มีดจันทรา นี่ครับผมนะ โอ้โห เดี๋ยวมาคำนวณกันว่าน้องสไปร์เนี่ยเสียหายในรอบนี้ไปเท่าไหร่ เดิมนะฮะ ผมตีให้น้องสไปร์มีขนนกในตัวเนี่ยประมาณ สามแสนเก้า ตอนนี้เหลือ หนึ่งแสน นะฮะ หนึ่งแสนห้า อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกัน หนึ่งแสนห้าพัน คร่าวๆ ใช้ไป สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ขนนกนะ เออ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ขนนกเนี่ย มาหารกันว่าน้องสไปร์วิ่งไปกี่รอบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า รอบนะครับ และเอาคะแนน อ่า เอาคะแนน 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 เอาคะแนนล่าสุดที่เขาวิ่งได้ มาหักลบกันก็จะรู้ว่าต่อรอบเนี่ยเฉลี่ยน้องสไปวิ่งได้เท่าไหร่ต่อรอบเนาะ อ่า แต่ที่ผมทำคลิปไปช่วงต้นคลิปประมาณแสนสามใช่ไหม แต่อันนี้เราจะเฉลี่ยไง บางทีอาจจะได้มากกว่า ได้มากได้น้อย เดี๋ยวมาดูว่าตรงไหม เออ อ่ะ หนึ่งแปดแปด อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้าน อ่ะ หนึ่งแปดแปด โอเค หาร หนึ่งสี่สองห้า อ่ะ เห็นไหมฮะ ก็เฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนสาม ตามที่ผมคาดไว้เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนสาม เพราะว่าบางทีอาจจะได้น้อยกว่านั้น บางทีได้แสนหนึ่งบ้าง บางทีอาจจะขึ้นไปแสนสี่ อ่า ถึงแสนห้า แต่อาจจะยากหน่อย เพราะว่าตัวบัฟมีประมาณ เจ็ด ตัว ของผมมี เก้า ตัวไง มันก็เนี่ยแหละ เออ ถือว่าตรงเนาะ ที่คาดไว้ประมาณแสนสามต่อรอบ อ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างผมเนี่ย คะแนนเนี่ย ผมจบที่ประมาณ หนึ่งหกศูนย์ เนาะ ผมวิ่งต่อรอบประมาณ อ่า ประมาณแสน แสนห้า ใช่ไหม แสนห้าถึงแสนหกเนาะ ซึ่งเรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะประหยัดขนไปได้เยอะ อย่างผมเนี่ยใช้ขนไปแสนเก้าผมก็ติดท็อปห้าสิบได้เนาะ เออ ห่างกับน้องสไปซ์ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ แต่น้องสไปซ์เนี่ยใช้ขนนกไปประมาณ อ่า เกือบ สามแสน ประมาณ สองแสนแปด นะฮะ ก็ถือว่าห่างกับผมประมาณ เจ็ดแปด หมื่นอ่ะ มันก็คือขนนกที่มันห่างเนาะ ก็เรียกได้ว่ายิ่งเรามีตัวบัฟเยอะยิ่งประหยัดขนนกนะครับ อันนี้คือให้เห็นเลยนะ อ่า แต่น้องสไปซ์เหลือแสนขนก็เก็บไปวิ่งรอบหน้าได้เหมือนกันนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ มาสรุปให้ฟังนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ